ยนเนอะ
เรียน
ใกล้จบยังอ่ะ
จับตั้งใครจับตั้งแล้วสองสามคนเนี่ยเชิญจับตั้งขึ้นนะ นะโอ้ย งั้นก็บังไฟเลย เดี๋ยวผมตรงนี้เอง เอาช่วยอุ้มลงมา เอาอุ้มลงมาอุ้มลงมา
ចូលទៅមកវិញ ចាំវាជាប់
อุ้มไว้เดี๋ยว
ខ្សែមកចាប់ខ្សែមកជាប់
ใส่จุ ไปปล่อยไป ค่อยปล่อยเอามา ค่อยปล่อยมาเรื่อยๆ เดี๋ยวถึงจับสายไฟได้ก็ดีแล้ว
បាត់នេះហើយ
จับสายไฟได้
លើងបាត់យ៉ាត់ឆក់
แพะเป็นคนจับสายไฟแพะเป็นคนจับสายไฟให้เด็กๆจับนี่กันแพะล็อกสายไฟไว้
เรียบร้อย
แพะค่อยๆปล่อยไป เดี๋ยว ค่อยๆปล่อยไป โอเคเอาจาบีมา
ว่าหล่นลง
บีมา
កន្លែងគូ
យកក្បាលមុននោះអាក្បាល
នង
ក្បាលឲ្យសោះខាងក្បាលអត់
ទូធូអាទូធូអាកដោអាកដោ។